สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะและคำสอน วันนี้อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ ที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวของธรรมะที่อาจจะใกล้ตัวกว่าที่เราคิด และเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะยังมีความสงสัย หรือยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งนัก หลังจากที่เราได้พูดคุยเรื่องกามตัณหากันไปแล้วในตอนก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกตัณหาอีกประเภทหนึ่งที่ซับซ้อนไม่แพ้กัน และอาจจะแฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว นั่นคือเรื่องของภวตัณหาครับ ภวตัณหา ความปรารถนาในความคงอยู่และเป็น ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนกันเล็กน้อยนะครับว่า ในหลักอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและสั่งสอนนั้น ความจริงประการที่สองคือสมุทัย ซึ่งหมายถึงเหตุแห่งทุกข์ และรากเหง้าสำคัญของสมุทัยคือตัณหาหรือความทะยานอยากนั่นเองครับ ซึ่งตัณหานี้ก็แบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆ ได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา และในวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ภวตัณหาครับ ภวตัณหาคือความทะยานอยากในความมีเป็น ความอยากในภพ ความอยากให้คงอยู่ หรือความอยากให้เป็นไปอย่างที่ต้องการ ฟังดูแล้วอาจจะยังงงๆว่ามันต่างจากกามตัณหาอย่างไร กามตัณหาเน้นไปที่ความอยากในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่น่าพึงพอใจ คืออยากได้ อยากเสพ แต่ภวตัณหาจะลึกซึ้งกว่านั้น มันคือความอยากที่จะเป็น อยากที่จะมี อยากที่จะคงอยู่ ในสภาพใดสภาพหนึ่งที่เราพึงพอใจ หรือแม้กระทั่งอยากที่จะเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้น ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาที่จะมีชีวิตยืนยาว ความปรารถนาที่จะไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย หรือความปรารถนาที่จะคงสภาพความสุข ความสำเร็จที่เรามีอยู่ไว้ตลอดไป เหล่านี้ล้วนเป็นอาการของภวตัณหาทั้งสิ้น มาดูตัวอย่างที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นดีกว่าครับ ความอยากเป็นคนรวย เราทำงานหนัก หาเงินเพื่อให้ได้มาซึ่งความรวย ทำไมเราถึงอยากรวย เพราะเราเชื่อว่าความรวยจะนำมาซึ่งความสะดวกสบาย ความสุข และความมั่นคง นี่คือความอยากเป็นคนรวย และอยากคงอยู่ในสภาพที่ร่ำรวยนั้น ความอยากเป็นที่ยอมรับ เราพยายามทำดี สร้างผลงาน เพื่อให้คนอื่นยอมรับ เพื่อให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น นี่คือความอยากเป็นคนสำคัญ อยากมีเกียรติ มีชื่อเสียง ความอยากเป็นอมตะ เราดูแลสุขภาพอย่างดี ออกกำลังกาย ทานอาหารเสริม เพราะไม่อยากเจ็บป่วย ไม่อยากแก่ ไม่อยากตาย นี่คือความอยากคงอยู่ในสภาพที่มีสุขภาพดี และมีชีวิตยืนยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความอยากให้ความสัมพันธ์คงอยู่ เมื่อเรามีความรัก เราก็อยากให้ความรักนั้นคงอยู่ตลอดไป ไม่อยากให้การเปลี่ยนแปลง ไม่อยากให้ต้องพลัดพรากจากกัน นี่ก็คือภวตัณหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ความอยากเกิดเป็นคนรวยในชาติหน้า อันนี้เป็นภวตัณหาที่เกี่ยวกับภพชาติโดยตรง คือความปรารถนาที่จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ได้รับสุขมากกว่าในชาติต่อไป ปัญหาของภวตัณหาไม่ได้อยู่ที่ความปรารถนาในเบื้องต้น เพราะมนุษย์ย่อมมีความทะยานอยากเป็นธรรมชาติ แต่อยู่ที่เมื่อเรายึดมั่นในความอยากนั้นมากเกินไป เมื่อเราคาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อเราไปยึดติดในความคงอยู่ของสิ่งต่างๆ ที่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของอนิจจัง ลองนึกภาพนะครับ เราอยากเป็นคนรวย แต่เมื่อเราได้เป็นคนรวยแล้ว เราก็ยังต้องดิ้นรนต่อไป เพื่อรักษาสภาพความรวยนั้นไว้ กลัวการสูญเสีย กลัวความจนจะกลับมา ซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ ความกังวล หรือเราอยากให้ความสัมพันธ์ยืนยาวตลอดไป แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องพลัดพรากจากกัน ไม่ว่าด้วยความตาย หรือการจากกันด้วยเหตุผลอื่น เราก็เกิดความทุกข์อย่างแสนสาหัส เพราะเรายึดมั่นในความคงอยู่ของสิ่งที่ไม่เที่ยง นี่คือหัวใจสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนครับ คือความจริงของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกขัง ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยงแท้ ไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ตลอดไป อนัตตา ทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เมื่อเราเข้าใจหลักไตรลักษณ์นี้อย่างถ่องแท้ เราจะเห็นว่าภวตัณหาหรือความอยากที่จะให้ทุกสิ่งคงอยู่ หรืออยากที่จะเป็นไปตามใจเรานั้น เป็นความปรารถนาที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงของธรรมชาติ เมื่อเราไปยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง สุดท้ายก็ต้องเผชิญกับความผิดหวังและความทุกข์ ภวตัณหาทำให้เราเกิดความดิ้นรน ความกระวนกระวายใจ ความไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ หรือในสภาพที่เป็นอยู่ เพราะเรามักจะมองไปข้างหน้า อยากจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า อยากจะได้ในสิ่งที่ยังไม่มี และกลัวการสูญเสียในสิ่งที่ตนมีอยู่ สัญญาณของภวตัณหาในใจเรา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของภวตัณหา ลองสังเกตอาการเหล่านี้ในตัวเองดูนะครับ ความไม่พอใจในสภาพปัจจุบัน รู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ไม่พอใจในหน้าที่การงาน ไม่พอใจในสถานะทางสังคม และอยากจะก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ ความกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความแก่ กลัวความเจ็บ กลัวความตาย กลัวการสูญเสียสิ่งของ ทรัพย์สิน หรือบุคคลอันเป็นที่รัก ความยึดติดในอัตตาตัวตน ยึดมั่นในความเป็นฉัน เป็นของฉัน ยึดมั่นในตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียง และไม่ยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ การดิ้นรนเพื่อรักษาสถานะ พยายามอย่างหนัก เพื่อรักษาความร่ำรวย สุขภาพหรือความสัมพันธ์ให้คงอยู่โดยที่ไม่ปล่อยวาง ความคาดหวังที่ไม่สมจริง คาดหวังว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ คาดหวังว่าความสุขจะคงอยู่ตลอดไป หากเราเริ่มสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ในตัวเอง นั่นเป็นสัญญาณว่าภวตัณหากำลังเริ่มมีบทบาทในจิตใจของเรา และเราควรจะเริ่มพิจารณาและหาวิธีจัดการกับมัน ก็เช่นเดียวกับการจัดการกับกามตัณหาครับ ต้องอาศัยการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง และต้องอาศัยความเข้าใจในธรรมชาติของกิเลสและความทุกข์ แนวทางในการจัดการกับภวตัณหาตามหลักธรรมคำสอนก็มีอยู่หลายประการครับ หนึ่ง การเจริญสติปัญญา การฝึกเจริญวิปัสสนาหรือการเจริญปัญญา จะช่วยให้เราเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่เป็นจริง คือเห็นว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเห็นความเช่นนี้ จิตใจของเราจะค่อยๆคคลายความยึดมั่นในความคงอยู่ และในความเป็นไปตามปรารถนาลงได้ สอง การพิจารณาความไม่เที่ยง อนิจจานุปัสสนา มันพิจารณาว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา สิ่งของรอบตัว ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความคิดและความรู้สึกของเราเอง เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงอยู่เสมอ เราจะค่อยๆปล่อยวางความอยากให้มันคงอยู่ได้ หนึ่ง การลดความยึดมั่นในอัตตา อนัตตานุปัสสนา พิจารณาว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิตใจ หรือสิ่งของภายนอก เมื่อเราเห็นว่าไม่มีตัวตน ไม่มีสิ่งที่เราสามารถเป็นเจ้าของได้อย่างถาวร ความอยากที่จะเป็นหรือมีก็จะลดลง สี่ การทำความเข้าใจในกฎแห่งกรรม การเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เราได้สร้างไว้ การยอมรับผลของกรรมที่เกิดขึ้น จะช่วยลดความดิ้นรน อยากให้เป็นไปตามปรารถนา และช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบมากขึ้น ห้า การพัฒนาความสันโดษ การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ หรือในสภาพที่เป็นอยู่ จะช่วยลดความทะยานอยากที่ไม่สิ้นสุดลงได้ การไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น และการเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง หก การปล่อยวาง ฝึกฝนการปล่อยวางจากความยึดมั่นในผลลัพธ์ ในความสำเร็จ หรือในความคงอยู่ของสิ่งต่างๆ เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว ก็เรียนรู้ที่จะยอมรับผลที่เกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราปรารถนาหรือไม่ก็ตาม เจ็ด การเจริญมรณานุสติ การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จะช่วยให้เราเห็นสัจธรรมของชีวิต ว่าไม่มีอะไรจีรังนั่งยืน และช่วยให้เราไม่ยึดติดในความเป็นในการคงอยู่ของสิ่งต่างๆ มากเกินไป การลดละภวตัณหา ไม่ใช่เรื่องของการปฏิเสธการพัฒนาตนเอง หรือการไม่ปรารถนาสิ่งที่ดีงาม แต่เป็นการทำความเข้าใจว่าการพัฒนาและการแสวงหาควรอยู่บนพื้นฐานของปัญญา ไม่ใช่ความทะยานอยากที่นำไปสู่ความทุกข์ ลองเริ่มต้นจากการสังเกตความคิดและความรู้สึกของตนเองในแต่ละวัน เมื่อเรามีความอยากที่จะเป็นอะไรบางอย่าง หรืออยากให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งคงอยู่ ลองหยุดและพิจารณาดูว่าความอยากนั้นมาจากไหน มันนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงความรู้สึกที่สร้างความกระวนกระวายใจและความทุกข์ให้กับเรา การทำความเข้าใจในเรื่องภวตัณหาอย่างถ่องแท้ จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเป็นพื้นฐานสำคัญในการก้าวไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง วันนี้ผมก็ขอฝากข้อคิดในเรื่องของภวตัณหาไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านที่ให้ความสนใจในธรรมะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขในธรรมะ เจริญในสติและปัญญา สวัสดีครับ